มันไม่ทันแล้วรอด้วย
เราจะวนกลับบ้านแล้วก็ทำอีก
วิ่งมันวนๆได้ลูกเราไม่ได้วิ่งไปไหนเราวิ่งออกกำลังกายลูก ดมต้องดมไม่เหม็นเปรี้ยว
Guys, can you go and get Daddy so that we can go jogging? ไม่มีใครขยับเลยอ่ะ
เรากำลัง
Daddy, it's late, it's late.
เก็บของอยู่
พร้อมยังคะทำไมเสื้อเปียกอ่ะ
กินน้ำแล้วเทไม่โดนลนปาก
โอเค โอเค พร้อมยังคะทุกคน
ไม่พร้อม
Getting active.
ไม่พร้อม
Guys, getting active.
โอ้ยจะไหวแล้วเนี่ย
เอาไปซับเสื้อ
เอาไปซับเหงื่อ
ดู active ทันทีเลยอ่ะ
ดูจะไปขายข้าวผัดมากกว่า
เอาไปเช็ด เราจะวอร์มก่อนนะคะ
นำทีมนำทีม เออ วอร์ม
วอร์มนี้ค่ะ
พี่แหวงอ่ะพี่แหวงเล่นกีฬาไม่ใช่เหรอเตะบอล วอร์มยังไงคะ เอ้ย
นี่วอร์มสิ ยืดเส้นยืดเส้น มาดูตามพ่อดีกว่า
พ่อ
1 2 3
เรนนี่ดูงง แล้วรู้แล้ววิชาพละเขาก็ไม่ทำไม่ชอบ
อ๋อไม่ชอบ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวอธิบายก่อนเวลาเราไปวิ่งอ่ะเราจะได้วิ่งได้โอเคไม่กลับมาเมื่อยเกินไปมาพ่อวอร์มให้ดู
ทำอะไรอ่ะนี่
โอเคพร้อมยัง
นี่
วันนี้เอาเฮ้ยไม่ต้องเอาผ้าดิไม่ได้ผู้ใหญ่ไปก็พอหนูจะเอาพัดกับผ้าไปทำอะไรอ่ะ
มันร้อนนะ
วิ่งไปผ่านไปใช่ไหมคะ
วิ่งไปพัดไปเหรอเพราะว่าไม่เอาพัดไปดีกว่ามั้งกินเอาไปไม่เอาไป
ใช่ไหมคะ
ไม่เอาไปกินบางไว้ตรงนี้นะที่พ่อเอาไปเพราะว่าพ่อเหงื่อน่าจะแตกเยอะพ่อจะไปเช็ด
ฮึบ โอเค
จับนี้จับตรงปลายอย่างนี้แล้ววิ่ง
ใช่
วิ่งกับที่ลองดิลองนี้มันได้เปล่าวิ่งกับที่ ไป
มาเลย
One, two, three.
ความจินไม่ทันแล้วรอด้วยจินแล้วไป
อะไรนะ
นี่นับตามไม่ทันจริง
เฮ้ย วิ่งช้าๆไม่ได้วิ่งเร็ววิ่งเร็วมันจะเหนื่อยไม่ครบรอบไปช้าๆไป
ช้ากว่านี้อีกพี่จินช้ากว่านี้อีก แจ๊
เขาวิ่งช้าๆไม่เป็นก็เลยสงสัยตัวเองแล้วก็เริ่มรู้สึกแบบเขาทำผิดหรือเปล่าเพราะว่าวิ่งปุ๊บเขาเร็วเลยไม่ใช่จ็อกกิ้ง งั้นแหละลูก ถูกแล้วอย่างนั้นแหละ
เราจะวนกลับบ้านแล้วก็ทำอีก
วนกลับบ้านแล้วก็ทำอีกวิ่งอ๋อวิ่งมันวนๆได้ลูกเราไม่ได้วิ่งไปไหนเราวิ่งออกกำลังกายลูก วิ่งมาจากหน้าบ้าน แค่ประมาณ 200 เมตร นี่ไม่ใช่เหงื่อเป็นน้ำที่กินหกเมื่อกี้ เราจะพาทุกคนวิ่งสัก10 โล
ไหว
10โลแค่ไหนจินรู้เปล่า
ไว้เหรอ
ไม่รู้แต่ว่าอยากวิ่งแล้ว
อยากวิ่งแล้วอ่ะไปวิ่งต่อ
จินอยากวิ่ง ออกวิ่งต่อแล้วครับ
ระวังสะดุดลูกระวังสะดุดกระโดด
ตัวเล็กแข็งแรงกว่าเพื่อน พ่อแม่รักท้ายนะคะ
เฮ้ย
ยังไงคะตอนนี้
ก็ยังสบายๆนะคะ
รักษาระยะลูก
วิ่งมา2 ซอย
สบายๆไม่เหนื่อยมาก
ระยะรักษาระยะ
เมื่อกี้น่าเหนื่อยมากเลยนะ
<laughs> ผู้วิ่งคนที่2เป็นไงคะ
เหนื่อยครับ
คนนู้นไปไกลแล้วไอ้แข็งแรงจังเลยอะคะเหนื่อยยัง
ไปไกลแล้ว
เหนื่อยยังตอบหน่อยคนนี้ไม่มีทีท่าว่าจะเหนื่อย
Okay, let's go home.
โอ้โห
หลังจากที่คุณไม่ได้ออกกำลังกายมานานคุณไม่ควรหักโหมเพราะว่าหัวใจเราจะเต้นเร็วเกินไปคุณอาจจะไม่ไหวได้นี่เหงื่อชุ่มเต็มคอเลยนะครับเนี่ย ครับ นี่ดูสอง
จินนะวิ่งตามไม่ทันแล้วเนี่ยจิน
เฮ้ยวิ่งแข่งเลยเหรอระวังล้มนะไม่ต้องแข่งกันให้ใครถึงก่อนแค่วิ่งเร็วก็พอเพราะว่าพอแข่งปุ๊บเดี๋ยวสะดุดแล้วล้มแล้วเจ็บอ่ะพร้อมยัง
พร้อมแล้ว
1 2ไป โอ้โห เฮ้ยจินระวังสะดุด พี่เข้ามาที่หลังเพราะว่าพี่อยากจะเป็นคนปิดเรื่องของการออกกำลังกายไง
อ่ะ
นี่นะครับผ้าเนี่ยยี่ห้อ
ดู
Frolina บอกใช้ซับเหงื่อแล้วไม่เหม็นเปรี้ยวไม่อับ
เป็นไงคะคนนี้
ดูหลัง
Now after we are finished jogging, can we make cake?
วิ่งปุ๊บก็กินเลย จะทำเค้กแล้วกิน
ดูหลังพี่ดิ
เปียกเลยค่ะ
เวลาหลังเปียกก็ทำอย่างนี้นะครับให้คนอื่นเช็ด แล้วก็ดมเพราะว่าเขาบอกว่าไม่เหม็นเปรี้ยวอ่ะ
ไม่เอาไม่เอา
ดมต้องดม
เรนนี่ทำไมทำหน้าเป็นห่วงแม่แบบนั้น
อะ กลิ่นเป็นไง
มันก็ไม่เหม็นแต่มันก็เปียก
เอางี้ มันยังไม่เหม็นหรอกเพราะว่ามันคือเหงื่อตอนนี้
แต่จริงๆนะมันซับดี
ลองดมที่เหม็นไหม เหม็นไหม
ไม่รู้
ทำไมถึงไม่เหม็นรู้ไหมคะ
ไม่รู้ค่ะ
มันเพิ่งซักมาเหม็นได้ไงคะ เดี๋ยวนี้เหนื่อยเหรอคะ นี่คือผ้าขนหนูผืนใหญ่นะ Frolina เป็นรุ่น Dio Fresh นะครับอันนี้ รุ่นนี้นะมันช่วยขจัดกลิ่นไม่พึงประสงค์กำจัดกลิ่นเหงื่อกลิ่นเหม็นเปรี้ยวต่างๆได้ดีไม่เหม็นอับและรุ่นนี้มี sanitize ต้านเชื้อแบคทีเรียกับพวกเชื้อราที่อาจจะสะสมอยู่ในผ้ามี6สีมีทั้งขนาดผ้าเช็ดผมและขนาดผ้าเช็ดตัว เนื้อผ้านุ่มช่วยถนอมผิวจากการเสียดสี โดยเฉพาะผิวเด็กเล็กๆเนี่ยดีเลย อันนี้นะครับผลิตจากผ้าฝ้าย cotton USA 100% นะ นี่คุณภาพดีเขาบอกว่าใช้งานได้ยาวนาน แต่ว่าเราเพิ่งใช้ได้ 2 อาทิตย์กว่า เราเลยยังไม่รู้ว่ามันยาวนานได้กี่ปี
คนเรานะ อายุ 40 กว่ามันก็ต้องเน้นการออกกำลังกายบ้าง
เป็นการฮูลาฮูป แบบใหม่ ไม่ต้องกลัวหล่น
สำหรับใครที่สนใจผ้าขนหนูนี้นะคะซับดีมากเลย สามารถสั่งซื้อและดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่คอมเมนต์ แรกนะคะ เดี๋ยวก่อน
กดใจ นี้นะคะ อย่าลืมกด subscribe นะคะ อย่าลืมกด subscribe นะคะ และนี่บอก